ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเนย Channel นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่กับคนป่วยคนหนึ่งนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Forest นะครับ เสียงกูแม่งไม่มีชีวิตชีวาเลย ทางนี้ก็อยู่กับเกม Forest นะครับผม แล้วก็เป็นเกมแนวผจญภัยหนีออกจากเกาะร้างนะฮะ คล้ายๆ Minecraft แต่ก็ไม่ใช่ Minecraft มันก็ไม่เหมือน Minecraft มันก็คือ Forest คืออะไรก็ช่างแม่งฮะ แล้วก็มารับชมเลยครับผม มันเป็นเกมแนวไหนนะฮะ ผมเล่นไปแล้วรอบนึงนะฮะ แต่วิดีโอแม่งภาพเป็นอะไรไม่รู้ เลยต้องอัดใหม่นะฮะ เพราะว่าเล่นด่านแรกยังไม่ผ่านเลยฮะ อัดวิดีโอแล้วเล่นไปสักประมาณ4นาทีก็ อยู่ๆก็หลุดนะฮะ อยู่ๆก็วูบอะไรเงี้ย โทรศัพท์แม่งกากฮะ แล้วก็เริ่มเล่นกันเลยฮะ chapter 1 เสียงมาแล้วนะครับ เป็นเกมสนุกสนานฮะ ไม่ซีเรียส ไม่น่ากลัวอะไรหรอกฮะ ก็เล่นมาก็ไม่ได้เจออะไรนะฮะ ในคืนนี้มีดาว เป็นล้านดวง แต่ใจฉันมีเธอ แค่เพียงดวงเดียว ร้องเพลงท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรนะฮะ เธออยู่แห่งไหน แงนมองดูท้องฟ้ากว้าง โอ้ย ป่วยแล้วครับก็ไม่รู้จะทำอะไรเลยนะ อาการนี้มันไม่สมควรเกิดขึ้นกับผมอย่างยิ่งเลยนะฮะ ตรงนี้ผมยังไม่เคยมาเลยนะ มีหมอกมีควันด้วยนะฮะ เจอกิ่งไม้ครับ นี่นะฮะ กิ่งไม้นะฮะ โอ้ยเหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย Game over อะไรเนี่ย เมื่อกี้มันอะไร ไม่มีภาพฉายดูเลย ว่าถ้าปิดแสงนี่มองไม่เห็น โอ้โห นี่เปิดแสงสุดเลยนะเนี่ย control ยืดขยายหน่อย นะฮะ สัมผัสได้เต็มนิ้วหน่อย Start chapter 1 เมื่อกี้มันเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคฮะ ต้องใส่เดินผิดทางครับ ทางเมื่อกี้เราไปแล้วเรา นะฮะ ไม่เจออะไรหรอกฮะ เราต้องเปลี่ยนเส้นทางครับ เขาบอกว่าการเปลี่ยนเส้นทางไปเรื่อยๆทำให้เราได้ เปิดแมปได้เต็มที่นะฮะ เจอไม้เก็บไม้มาคราฟเป็นดาบได้ไหมพี่ตีตัวเมื่อกี้เนี้ย อ้าว วันนี้กูเดินทะลุไม้เลยเนี่ย อ๋อติด กูหลงป่าใช่ไหมเนี่ย เป็นสะพานที่แบบว่า เสียงเหี้ยอะไร เสียงอะไรวะ ไปแล้ว กูไปแล้ว มึงวิ่งไม่ได้หรือไงวะเนี่ย กูจะไม่หันกลับไปมอง จะไม่หันกลับไปมอง Still and strong ต่อให้ลำบากลำบนอีกสักเท่าไร ฉันก็ยอม ยอมเลยนะฮะ มันไม่มีที่ให้กูไปแล้วเหรอ มึงตันแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย ไม่นะ เฮ้ย อะไรแวบๆ ไม่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ <coughs> โอ้ย ไม่สบาย ผมนี่ไม่สบายเลย จะไม่หันกลับไปมองนะฮะ ท้องฟ้าแสนกว้างใหญ่ไพศาล เป็นฟ้าที่มืด เงียบสงัด เสียงดนตรีเบาๆบรรเลงเพลงเพราะๆ เพราะเหลือเกิน หลงทางแล้วล่ะ หลงทางแล้ว อ้าว จะบ้าน จะโด เข้าบ้านแป๊บ อุ้ย เรือขาวๆอ๋อเรือ เปิดอะไรมาทางนี้วะ โอ้ยเหี้ย กูนี่หันหน้าหนีเลย หน้าจอนี่กูพลิกหนีทันที ขอท้านะครับ ท้าใครดี คนที่จะมาดูวิดีโอนี้ ขอท้าโซร็อกทีวีนะฮะ แล้วก็ น้องกิฟนะฮะ จาก YadiDoll 4522 Channel นะครับ นะฮะ สองคนนี้นะฮะ ที่รู้จักนะฮะ ที่อัพคลิปลงนะ แล้วก็ขอท้า ฟ้องนะฮะ ถ้าได้มาดูวิดีโอนี้นะครับ ขอท้าให้เล่นเกมนี้นะฮะ เล่นด่านเดียวกันเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่เล่นถือว่าคุณไม่แน่จริงครับ ผมท้าคุณนะ ครับ อย่าลืมเล่นล่ะ ถ้าคุณไม่เล่นถือว่า คุณ อ่อนนะ <coughs> โอ้ย ยังไงก็ เล่นเกมกันด้วยความสนุกล่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ ไม่สบายฮะ ขอตัวก่อนครับ แล้วเจอกันจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ